รู้สึกเหนื่อยใช่ไหม กำลังรู้สึกวิตกกังวลอยู่ใช่หรือเปล่า ความรู้สึกเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นเพียงแค่ชั่วคราว เดี๋ยวมันก็ผ่านไป อย่าปล่อยให้ความรู้สึกเพียงชั่วคราว มาทำลายพลังใจ ความมั่นใจของเราให้ลดน้อยถอยลงไปเป็นอันขาด ตอนนี้พวกเรามาไกลเกินกว่าที่จะถอยแล้ว ให้บอกตัวเองว่าเราทำได้ แม้มันจะยาก เราจะทำมันได้ รู้ไหม ช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุด มักจะนำพาเราไปสู่ช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเสมอ อย่ากังวลที่จะเจอกับความยากลำบาก สิ่งเดียวที่เราทำได้ คือให้กล้าและก้าวไปลงมือทำให้สุดความสามารถ เชื่อเถอะ เมื่อเราประสบความสำเร็จ แล้วมองย้อนกลับมา เราจะพบว่าความเหน็ดเหนื่อย ความวิตกกังวลมันจะหายไป แล้วถูกแทนที่ด้วยความภาคภูมิใจ และคำขอบคุณที่เราจะมีให้กับตัวเอง ขอให้ทุกท่านเจอช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตนะคะ